สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรายการเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางทุกๆท่านนะเจ้า เจ้านี้เสียงตามสายมาปะกับพ่อแม่พี่น้องในเจ้าวันพุธที่ยี่สิบเก้า เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตรงกับขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าเหนือนะเจ้า ก็แหมบ่กี่วันนะเจ้าก็จะสิ้นเดือนมกราคม แล้วก็จะ เอ่อเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะเจ้าจะเป็นวันเลือกตั้งนะเจ้าวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะเจ้า ท่านเตรียมหลักฐานไว้พร้อมหรือยังสำหรับการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้นะเจ้า เอ่อหีบเริ่มเปิดเวลาแปดโมงเช้านะเจ้าถึงห้าโมงแลงนะเจ้าวันเสาร์ที่หนึ่งนะเจ้าวันเสาร์ที่หนึ่ง อ่า กุมภาพันธ์นี้นะเจ้าณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่นะเจ้า ในส่วนของพี่น้องในเขตของตำบลบ้านกลางเฮาก็จะมีสามนะเจ้าสามโซนด้วยกันนะเจ้าที่จะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันท่านก็พอดีๆนะเจ้าสำหรับผู้สมัครนะเจ้าผู้สมัครในเขตเลือกตั้งของท่านนะเจ้า ก็ดูก่อนที่จะเข้าคูหาอาจจะต้องมาตรวจสอบณบริเวณบอร์ดหน้า ทางเข้านะจ๊ะหน้าทางเข้าก่อนไปลงคะแนนก็ได้นะเจ้าก็มีบัตรเลือกตั้งอยู่สองใบนะจ๊ะบัตรเลือกตั้งนายกอบจและก็บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะเจ้า ในช่วงของ ใกล้เลือกตั้งนะเจ้าก็จะมีการห้ามจำหน่ายนะเจ้าสำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะเจ้าก็จะ เริ่มตั้งแต่ช่วงหกโมงแลงของวันศุกร์นะจ๊ะช่วงหกโมงแลงของวันศุกร์เป็นต้นไปหรือ สิบแปดนาฬิกา ไปจนถึง ช่วงของวันเลือกตั้งเลยนะเจ้า ดังนั้นก็ร้านค้าในเขตของตำบลบ้านกลางเฮาก็จะได้ ฟังข่าวสารนะเจ้าในเรื่องของข้อห้ามทางด้านข้อกฎหมายตวยนะเจ้าก่อนวันเลือกตั้งนะเจ้าที่เปิ้นก็มีห้าม การห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะเจ้า และสำหรับกิจกรรมนะเจ้าของทางเทศบาลในเจ้าวันนี้นะเจ้า วันนี้มีการ ประชุมสัมมนานะเจ้าในเรื่องของการจัดการน้ำเสียชุมชน เพื่อพัฒนาศักยภาพของประชาชนและบุคลากรในท้องถิ่นนะเจ้าเรื่องของการจัดการน้ำเสียชุมชนนี้เป็นโครงการของทาง กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะเจ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เปิ้นก็ได้มาจัดโครงการนะเจ้าในพื้นที่ของเทศบาลเฮานะเจ้า เพราะว่าเฮาเป็นพื้นที่ที่ได้รับรางวัลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนนะเจ้า ซึ่งทาง วิทยากรนะเจ้าของทางกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมเปิ้นก็จะมาให้ความรู้นะเจ้า มาให้ความรู้ในเรื่องของ เทคโนโลยีนะเจ้า นวัตกรรมในการจัดการสิ่งแวดล้อมนะเจ้า รวมถึงเป็นการพัฒนาศักยภาพของประชาชนและก็บุคลากรในท้องถิ่นในเรื่องของการจัดการน้ำเสียของชุมชนนะเจ้า จะเริ่มกันเวลาประมาณ แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงก็จะเริ่มลงทะเบียนนะเจ้า หลังจากนั้นจะมีการเปิด เอ่อ เปิดพิธีเปิดการประชุม แล้วก็จะมีการบรรยายหัวข้อปัญหาน้ำเสียชุมชนและแนวทางการแก้ไขปัญหาด้วยเทคโนโลยีอย่างง่ายนะเจ้า แล้วก็การเก็บตัวอย่างน้ำและการตรวจวัดคุณภาพน้ำอย่างง่ายนะเจ้า หรือว่าเปิ้นฮ้องว่า Test Kit นะเจ้า เป็นวิทยากรของทาง กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมทั้งสองช่วงเลยนะเจ้า แล้วก็ช่วงบ่ายจะมีการประชุมกลุ่มย่อย เรื่องของการหาแนวทางนะเจ้า จัดการน้ำเสียในพื้นที่นะเจ้า นำร่องของในเขตของเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้า ก็ ท่านใดที่ได้รับหนังสือเชิญนะเจ้าเข้าร่วมก็เรียนเชิญเข้าร่วมได้ที่ห้องประชุมศาลาประชาคมของเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้า ข่าวต่อไปเป็นข่าวในเรื่องของสถานการณ์นะเจ้า ในส่วนของ อ่า การลดปัญหานะเจ้า ปัญหาหมอกควันไฟป่านะเจ้า อ่า ซึ่งจังหวัดลำพูนเฮานะเจ้า ได้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่เผานะเจ้า อ่า ใน
ในวันที่
ในข่าวของทาง อ่า สวท.ลำพูน เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า นะเจ้า เปิ้นก็ได้มีการรายงานในส่วนของ อ่า การจับกุมนะเจ้า การจับกุมผู้ที่ทำการเผานะเจ้า โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ก็คือเมื่อตะวาเวลาช่วงสักบ่ายสองโมงนะเจ้า ทางท่านในอำเภอบ้านโฮ่งนะเจ้า นายจรัญมณีจันทร์สุข พร้อมกับผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบ้านโฮ่ง อ่า ได้นำชุดจับกุมนะเจ้า อ่า ไปณที่ อ่า บ้านป่าป่วย หมู่ที่สามนะเจ้า ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง ก็สามารถไป จับกุมนะเจ้าประชาชนที่จุดไฟเผาเศษกิ่งไม้บริเวณข้างต่างนะเจ้า แล้วก็ได้เข้าดำเนินการจับกุมในข้อหา เผาหรือกระทำการใดๆภายในระยะทางห้าร้อยเมตรจากทางเดินรถเป็นเหตุให้เกิดควันและก็สิ่งอื่นใดในลักษณะที่บ่ปลอดภัยแก่การจราจรนะเจ้าได้ นำตัวส่งทางพนักงานสอบสวนสภ.บ้านโฮ่งดำเนินคดีไปแล้วนะเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นแหมเคสหนึ่งนะเจ้าที่อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนในเขตของตำบลบ้านกลางเฮาว่า ถ้าหากว่ามีการแจ้ง เจ้าหน้าที่จะเข้าไปดำเนินการอย่างเคร่งครัดเข้มงวดนะเจ้า และนอกจากนี้นะเจ้าก็ยังมีแหมเคสหนึ่งนะเจ้า เมื่อตะวาเหมือนกันนะเจ้าเวลาเก้าโมงอันนี้เป็นเคสที่เกิดในอำเภอเมืองลำพูนนะเจ้าในเขตของตำบลอุโมงค์ อ่าท่านท่านนายอำเภอเมืองลำพูนท่านยุทธพงษ์ชัยสอนนะเจ้าพร้อมกับ นายกเทศมนตรีตำบลอุโมงค์แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูนนะเจ้าได้เข้าจับกุมนะเจ้าผู้กระทำผิด ชื่ออ่านามสมมุติชื่อนายหานนะเจ้า ฐานความผิดก็คือเผาหรือกระทำการใดๆนะเจ้าภายในระยะห้าร้อยเมตรจากทางเดินรถเป็นเหตุให้เกิดควันหรือสิ่งใดในลักษณะที่อาจทำให้บ่ปลอดภัยแก่จราจรนะเจ้าแก่การจราจรในทางเดินรถผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตราหนึ่งร้อยสามสิบนะเจ้า อ่าอัตราโทษ อ่าระวางโทษบ่เกิน หนึ่งพัน บาทนะเจ้าซึ่งขณะการจับกุมผู้ต้องหาได้คือการรับสารภาพนะเจ้า อ่าเหตุการณ์ที่อุโมงค์เกิดขึ้นจาก ที่มีพลเมืองดีนะเจ้าเปิ้นบอกว่าเปิ้นพบกลุ่มควันไฟสีดำลอยขึ้นสู่บนท้องฟ้าในบริเวณที่เกิดเหตุก็ได้แจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองนะเจ้าแล้วก็พอทราบเปิ้นก็ลงพื้นที่นะเจ้าพบว่า <coughs> ผู้ต้องหานะเจ้ากำลัง เผากล่องกระดาษนะเจ้าเศษขยะเศษไม้แล้วก็โฟมนะเจ้าซึ่งขนาดกล่อง อ่าขนาดกล่องไฟก็เป็นรัศมีประมาณหนึ่งตารางเมตรนะเจ้าทำให้ อ่าเกิดควันพวยพุ่งลอยขึ้นบนท้องฟ้านะเจ้าสามารถมองเห็นได้ระยะไกลนะเจ้า ก็ทาง <coughs> เจ้าหน้าที่นะเจ้าก็ได้จับกุมนะเจ้าแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะเจ้าอันนี้เป็นเคสที่สองที่ละปูนเอาจริงนะเจ้าเอาจริงแล้วดังนั้นนะเจ้าก็ฝากไปยังพี่น้องในเขตบ้านเฮานะเจ้าก็ถ้าจะใดนะเจ้าปฏิบัติตามระเบียบข้อกฎหมายนะเจ้าแล้วก็รับฟังข่าวสารที่ ทางผู้นำนะเจ้าทางป้อหลวงบ้านทางเทศบาลได้ประชาสัมพันธ์ให้ท่านนะเจ้าในเรื่องของการงดเผานะเจ้าขอให้ได้งดเผาทุกชนิดตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันบ่ใจ้เฉพาะในช่วงของหน้าแล้งหรือว่าในช่วงของสถานการณ์ที่มีหมอกควันไฟป่านะเจ้า เจ้าและในข่าวสุดท้ายวันนี้ก็เอาข่าวจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้าเอามาประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันให้น้อยหนึ่งในเรื่องของสภาพอากาศนะเจ้าโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศเจ็ดวันตั้งหน้า ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะเจ้าก็คือวันนี้นะเจ้าแต่ว่ากับวันนี้เนาะว่า ในเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงแห่งระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเฮาแล้วก็ทะเลจีนใต้ ในช่วงวันที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบนะเจ้าแล้วก็ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนก็พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้อุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงนะเจ้าโดยโดยภาคเหนือเฮาก็จะมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะเจ้าดังนั้นก็ ลักษณะอากาศที่ยังคงหนาวเย็นก็ยังจะอยู่กับเฮาไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนะเจ้าก็จะได้ คือเก็บเกี่ยวความหนาวเย็นกันให้เต็มที่นะเจ้าเพราะว่าหลังจากนี้ไปก็จะเข้าสู่ในส่วนของความร้อนนะเจ้าคิดว่าก็คงบ่ใช่ร้อนธรรมดาคงจะร้อนขนาดนี้นะเจ้าแต่เนาะแต่ก็ได้ข่าวมาเหมือนกันว่า อ่าปีนี้นะเจ้าปีนี้เราจะเจอกับสภาพ ลานีญานะเจ้าซึ่งเป็นสภาพที่อาจจะมีฝนนะเจ้าอาจจะมีฝนเข้ามาในช่วงของช่วงฤดูร้อนนะเจ้าช่วงหน้าร้อนก็อาจจะทำให้อากาศบ่ร้อนนักแต่ใดนะเจ้าจะมีฝนเข้ามาก็คิดว่า คงจะบรรเทาเบาบางสถานการณ์ เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บ้านเฮาได้พ่องเนี่ยนะเจ้าแต่ว่าจะใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ได้ให้ติดตามข่าวสารนะเจ้าของทางหน่วยงานราชการกันไว้ตวยนะเจ้าทั้งในเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็ในเรื่องของอ่า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะเจ้าการขอความร่วมมือในเรื่องของการงดเผาตวยนะเจ้า เอาละเจ้าวันนี้เวลาของการส่งกระจายเสียงตามสายก็หมดเวลาแล้วนะเจ้ามาปะกันได้ใหม่ในวันพุธเวลาเดิมหลังเคารพธงชาติ แปดโมงเช้าวันนี้ข้าเจ้าพิมพ์ผกาต้นแก้วทำหน้าที่ผู้ประกาศต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะเจ้าปะกันได้ใหม่ในวันพุธวันนี้สวัสดีเจ้า